สระแก้วไล่ล่าระทึกทหารพรานสกัดจับรถกระบะลอบขน10แรงงานเถื่อนชาวกัมพูชาก่อนเสียหลักตกข้างทางสารภาพกลับไปบ้านเกิดไม่มีงานทำขาดรายได้ตัดสินใจมาหางานทำฝั่งไทย เมื่อเวลา 4:15 น.วันที่ 15 ตุลาคม 2568 กองกำลังบูรพาโดยเฉพาะกิจอรัญประเทศและชคทพ 12 ได้เข้าสกัดจับขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวบริเวณเส้นทางระหว่างบ้านสลองคองบ้านกุดหินตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยชุดลาดตระเวนเฝ้าตรวจร้อยทพ 1206 และเฉพาะกิจอรัญประเทศได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า จะมีการลักลอบขนแรงงานเถื่อนที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามาในประเทศไทยจึงออกปฏิบัติการและตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า4ประตูสีขาวทะเบียนกท 6903 สระแก้ววิ่งมาบนเส้นทางดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจสอบแต่รถคันดังกล่าวกลับเร่งเครื่องขับหลบหนี นำไปสู่การไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด ระหว่างการหลบหนีรถกระบะคันดังกล่าวได้เสียหลักตกข้างทางบริเวณบ้านสลองคลองหมู่ 3 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศเมื่อเจ้าหน้าที่จึงรุดเข้าตรวจสอบพบกลุ่มบุคคลที่นั่งอยู่ภายในรถได้พากันวิ่งหลบหนีออกจากรถทันทีเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามและควบคุมตัวผู้ที่วิ่งหลบหนีมาได้ทั้งหมดรวม10 คน จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวกัมพูชาแบ่งเป็นชาย6คนหญิง3คน และผู้ติดตามเยาวชนหญิง1คนตรวจสอบไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตอยู่ในประเทศไทยแต่อย่างใดนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสามารถควบคุมตัวผู้ขับขี่ชาวไทยไว้ได้อีก1คน จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้นำพาชาวไทยยอมรับว่าได้รับการว่าจ้างจากชาวกัมพูชาให้มารับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองชาวกัมพูชาที่บริเวณชายแดน เพื่อนำไปส่งยังพื้นที่ตอนในของประเทศไทย ส่วนชาวกัมพูชาทั้ง10คนสารภาพว่าเดิมเคยทำงานอยู่ในประเทศไทยแต่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาเนื่องจากมาตรการคุมเข้มการเข้าออกชายแดนของทั้งสองประเทศแต่ด้วยเหตุผลที่กลับไปไม่มีงานทำและขาดรายได้จึงตัดสินใจติดต่อผู้นำพาชาวกัมพูชาให้พาเดินเท้าลัดเลาะ ตามช่องทางธรรมชาติข้ามมายังฝั่งไทยก่อนจะมีผู้นำพาชาวไทยมารับช่วงต่อจนมาถูกตรวจพบและจับกุมในที่สุดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวผู้นำพาชาวไทยพร้อมแรงงานชาวกัมพูชาทั้ง10คนไปซักถามเพิ่มเติมที่กองบังคับการร้อยทพ 1206 และจะดำเนินการส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป